ฟังผลกัดบ่วัยรุ่น เอาไหมวัดนั่นละเอาเลยเอาด้วยดึงมาดึงมานั่นละเอาไอ้ไทยให้เอามาดึงมาดึงมาโอ้ ไงเติมเนี่ยน่ะ นั่นละโอ้
นี่ได้ตัวแรกนี่
อ่า
ตั้นนี้ได้ตัวแรก
เจ็ดแต้มแล้ว โอ้ไปได้อยู่ทางไหน ฮะ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อันนี้มันมีเบ็ดแห่หนึ่งอันหนึ่งมั้ง เอาไว้หลุน
มันผมอยู่ของใจผมนะ
เออเดี๋ยวจังเอาให้เอาก็ได้
ครับผม
ครับ สวัสดีครับเอาได้ตัวแล้ว
ครับตัวนึง
โอ้ เบิ่งทางไก่มากวะนี่
ขอเนี้ยเนี่ย มาขอเนี้ย
โอ้ โอ้เล่นนอนยางวะวันนี้
ครับ
โทษ
นี่แล้วนะกัดตัวนี้แหละ
ว่า
ขาดเลย
ขาดเลยนะเออนั่นแหละหมาน
ของแท้
ไปซื้อเอาอยู่ในช่องเด้อ
ครับ
หมานเลยไปเฮา โอ้อันนี้ไหม ไม่เยี่ยมดีเถอะเท่าไรนี่ไม่รุ่น
800 900ครับ
โอ้ เอาพากันกลับแล้ววะนี่
ครับ
เอ้ยไปเฮาไปยังนี่ห้างวะ ทะเลาะวะ โอเคโอเค ไปรุ่นไปได้ตัวแล้ว
มีอีกบ่ครับ
ฮะ
เนี่ยไหมครับ
มี
ขอซื้อไหมครับ
โอ้ไปลงไปตั้งแต่ก่อนไป โอ้ ได้หลายไปรุ่น ได้ยักตัวแล้ว ว้าวคือมีหลายทางแต่ว่าเนี่ย ใส่มึงรู้ใครไปนี่
ทางเปิดเบิ่งได้ครับมีแต่ตัวนี้หน่อย
โอ้โห โอ้ปลาคอใหญ่
ผมได้นะครับ
ไปงัดจังไดขึ้น ฮะ
เอานึก
หมุนมาขึ้นเลยครับ
มันปวดแขนมันยังบ่ บักดูวะนี่บักดูเพื่อคอนี่
ปลาคอครับ
อ๋อโธ่ มันเป็นโรคกลัวผมบ่นี่
ถ่ายคลิปนะครับ
เออได้ถ่ายตอนนี้โอ้ยตัวน้อยกับตัวน้อยโพด
โอ้ยว่าจะสอบโทรศัพท์เสีย
ตัวใหญ่ก็ใหญ่โพด
นี่นะครับตัวนี้น้อยเลย
ว่าพากันไปซักซุ่มบ่ คือได้ฮอดปลาบู
บ่ครับอันนี้
ปลาบูอันลัก
อ๋อโอเคครับผม
เห็นอยู่ครับ
เออว่ามีแรงเดียวอะ ใช่ไอ้พอดีซื้อมาได้ให้ละเอามีดวงเวทปะ2 โอ เอาเทียบฟังดีกว่า
เอาเดียว
ครับ เดี๋ยวจังเอาเด้อ ไอ้เหลือตัวเดียวนึงไว้รุ่นเดี๋ยวตัวไอ้เนี่ยเด้อ
ครับเดี๋ยว
ใส่น้ำมูไปก่อนเด้อ
เอามา
ใส่น้ำมูใส่มาไอ้ก่อนเด้อ
ซื้อน้ำอยู่
ใจคออยู่บ่ไอ้โอ้ยซิดเลยบัง
ไอ้กระชังไม้ครับ
เอาไปวัยรุ่น เออผู้ใดก็ได้ตัวใหญ่เลย บัวล่าแคมมันยังบ่ฮะ
งัดมันเลยครับไอ้มากดึงซอย
<laughs> ปาด มันต้องถ่ายคลิปไว้จังสิ
เคยได้ตัวใหญ่ปานนี้
บ่ ของอ้ายเคยได้ใหญ่สุดอัน4 ขีดครึ่งอ่ะ ใหญ่สุดอ้ายอ่ะ
ว้าว ผมประมาณเท่าใดก็ว่าตัวนั้น โลติ เกือบโลครับใหญ่สุดผม
ฟังผลกัดร้อยหล่น
ยังบ่ไป ต้องทำ
เอาไหมวัดนั่นละเอาเลยเอาดูไหมดึงมาดึงมานั่นละเอาไอ้ท้ายให้เอามาดึงมาดึงมาโอ้ ไงเติบเนี่ยน่ะ นั่นละโอ้ย ยกขึ้นยกขึ้นตัวใหญ่ตัวใหญ่
เบ็ดป้ายแดงนี่ครับ
นั่นเนาะ
เยโดบิ๊กกี้เมา
เอาเห็ด
มายืนถ่ายหน่อยครับ
เอายืนท้ายยืนท้ายยังไม่ใกล้
ยังไม่ใกล้ครับแล้วก็ยกปลาสู่
เออยกปลายกปลาไม่ต้องจับมันเด้อ
เออแสดงว่าปลาเขาย่ำนี่แล้วเนาะ
แมน
ผมมาสิจะโดดแล้วครับผมบ่ซีดกูก็ซีดแล้วว่าตอนนี้
โอเคจัดไปจัดไป โอ้อันนี้เขาข้างก็ดีเลย
ครับ
ใส่ประมาณเกือบ2 ขีดเลย
เอาดวงเบ็ดดวงเบ็ดกระปอมเอไปได้วะ
อันนี้พริมโซนิกครับ <laughs> สีดำ โอเค ไปวัยรุ่น
ดวงเบ็ดกระปอม
ปลดเลย แต้มแรกมาแล้ว เวลา เกือบ6 โมงเย็น ไป
งานโหด ว่ามันหนัง ก็ขาด มันก็ตีตัว
เอาไหมนั่นละนั่นละแต้มสองมาแล้ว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  เอาโอ้ โอ้ตัวใหญ่นี่ ว่าต่ำกว่า3 ขีดนี่
เนี่ยหาย
เอาเหี้ย
ปาโถโอเคครับ ของน้องเห็นปะ เห็นรูปปะ โอเคโอ้ใส่เงี้ยตัวเด้เป็น Tailfrog ปะ
นั่นครับ
ใช้เหยื่อตัวนี้ครับนั่นฮะ โหกัดโหดมาก เข้าครับ2 แต้มแล้ว ต่อกันเลยเอาจัดไปเฮ้า ใส่เบิ่งดูนี่ อยู่ในนี่ก็เต็มแล้วนี่ โอ้หมานโพด
แม่เงี้ยขาได้มาก
โอเค
เงี้ยโจ
มาไปดูต่อครับหน้าทีนี้ เออมันฝูงอยู่หม่องไหนบ่ฝูงนี่มัน เอาดูเอาดูเรื่อยๆเรื่อยๆเออ
กัดอยู่หมองเดียวกันเลยนะครับ เฮ้ยไอตีคือตอนนั้นแม่นึกว่าปากกัดเนาะ
ปากกัดของมึงนี่นะ ที่ว่าปากกัด
เฮ้ย โอ้หลุด
กัดบ่กัดเธออันนี้บ่
กัดแล้วเนาะแม่ง
ว่าแล้วว่ามันหลังสัตว์
นึกว่าเหยื่อจมน้ำแม่งดึงขึ้นมาแม่งปากกัดเนาะกัดแบบใต้น้ำเนาะป่ามันโคตรเท่
อ๋อกัดใต้น้ำกัดได้ดิเหรอ
นี่ก็กัด เออมันกัดใต้น้ำกัดแบบบ่รู้โตเนาะ
กัดได้
เฮ้ยลองตีใต้น้ำขึ้นไป เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา อย่าเฝ้าปืนจะใส่ไหมลูกพี่ ค่อย
ยกขึ้นมาเลยเนาะ
ๆอย่าเฝ้ายก
โอ้ยสู้นี้กูเอ็กซ์
ตีเขาคอยแม่งตีอยู่ใต้น้ำแม่งมากัดเนาะ เฮ้ยถ้าเบิ่งมันจะเข้ามาเป็นฝูงด้วยจ้ะ เฮ้ย
เป็นไงล่ะ อย่าแม่อย่าแม่อย่าแม่
ยำยำยำ
ยำยำ
นะครับนะ
ยำยำยำ
กัด ใส่ไอ้ทรงซะ
แม่นครับ
ไอ้รูดบ่ครับ
นี่ดินิดเดียวนี่มันกัดออกไปเลยนี่
มันกัด
เหยื่อตัวสุดท้ายอีกต่างหาก
จะได้อยู่เนาะครับ
เฮ้ย
ไปครับ
มองไหน ว้ายบ่เคยมีมั้ง
เป็นคอกว่าผมนี่นึง
บ่
แม่น
เอาดูจักบาทด้วยวัยรุ่น
ผมตีว่าหอดนะครับ
โอ้ย มันไปอีกแล้วบ่เหยื่ออีกแล้วมองเก้าเลยดิ
โอ้
นี่มองเก้าเลยนี่
น่าบ่ได้ส่งมันบ่ครับบางที
เบียร์ลัน
ขาส่ง
ป๊าดเขาสิมีแต่ตัวน้อยมากัดเดี๋ยวนี้ตายคักละเหยื่อ
กัดเอาแต่ขาเนาะ
กัดบ่ ฮะ
โอ้เปลี่ยนข้อนี้
ขาหาย
ดับแนว เหลือใจอยู่ดิวัยรุ่น
แม่งกัดก้มเลยวะ
นั่นละนะโอ้ย มึงเยอะดู
เออวัดโคตรควาย
วัดแห้งแล้วมันถึกหน้า
อิ่มแล้วมันมา
มันบอกว่าบ่แสบเลย ค่ายถิ่น ค่ายถิ่น เขาต้องไปงมหามันต่อดิ
โอ้ย
สาทงอยู่ ต้องใส่ต้องย้ำย้ำ
มึงอันนี้
กลายเป็นส้มเจอเกต
โอ้ยดอ
เจ๋งอ่ะ
แบบนี้
เจ๋งอ่ะ
พวกนี้สัญชาตญาณมันก็คือมันกัดเราปุ๊บมันสิมุด มุด มุดเข้ากอกล้วย
มุดเขากอแล้วมันสิติดบัดทีนี้
กอบัว แมน พอติดแล้วปุ๊บเขาก็งัดบ่ขึ้นมานี่
นั่นครับ
มันก็สะบัดสะบัดเรียบร้อย
แล้วมันก็ค่ายคือเก่า
พักกันมาแต่โมงจะโมงจะงามนี่วัยรุ่น
มาแต่เว้นๆถึงครับแดดแห้ง
อ๋อโถ
มันจะบ่ายสาม
นั่นครับมาตั้งแต่บ่าย 3
เอาดูเอาดูตีหมองน้ำไม้ด้วยนี่
ครับ
ไอ้คือขั้นแขวไทยนี่
เฮ็ดเพื่ออายไว้หลาย
เอาเลย
หามเงยติด
ว่าน่าซื้อรอบดีซี่ไหม ฟังนะครับ
โอ้ย
นั่นครับคือสิฟังเสียงมวนเนาะ
ของไอ้อยากได้อยู่ ไอ้ตัวสปูนตื้นไหม ส่งนะครับนะ วัดเลยนะ อือหือ
เอ้า
ยังนี่
ทำไมลอกมีเสียงครับ
ช่วยเพื่อนทำไม
โอ้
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 ยังนี่
แห้งเลย
ยืดเต้าอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ก็วันนี้นะครับนานาก็ทีนี้มามีลอกทั้งหมด6มีคันเบ็ดกับลอกทั้งหมด6คันนะครับนะ แล้วก็น้องๆก็ วันนี้ก็ได้
นี่มาเบิ่งนะครับนี่
ทั้งหมดเบิ้งมาเบิ้งเลยครับเบิ้ง
ให้หมดเลยครับ
โอเค
ว้ายโดดครับโดดปลาชะโดโดดครับ
มาดูประมาณ2 ขีด 2 ขีดครึ่งได้นะครับตัวนี้
อันนี้เป็นปลาช่อนจับเลยครับคุณเทน
เกือบ 3 ขีด อันนี้ปลาช่อน
นี่ครับ
ประมาณโลกว่าได้ครับตัวนี้ เฮ้ยมันเกือบ2เลยบ่นี่ โอ้ใหญ่ใหญ่อยู่ดิ
ครับ กำไม่มิดเลยครับนี่กำไม่มิดเลย
อันนี้ก็ชะโดครับ แล้วก็โอ้สุดยอด
มันเจี๊ยบเลยครับตัวนี้
เอา เต็มเต็มเลยนะโอเค โอ้พวกเราพากันงัดกันยังไงวะ
โอ้นายมากเลยมาถึงซอยครับ
นี่มีหอดปลาบูครับปะเนี่ย
นะครับ
ผู้รักเข้ามาครับ
ตัว เอาไปงัดปลาดูได้เมื่อกี้นี่ปลาดูหน่อย
นี่ครับ
ผมครับ
เออโซ่ดูโซ่ดูเอาวัยรุ่น <laughs> เอา นี่วัยรุ่นโอเคครับวัยรุ่นอันนี้น้องๆทีมงานทางบ้านอะไรบ้างครับเนี่ย
บ้านสีสว่างหมดเลยครับ
วัดสีสว่างนะครับ
โอเคครับเดี๋ยว
สุดยอดเลยครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องๆด้วยนะครับผม
ตามมาได้ครับน้องทงใหญ่ครับ
ตามมาได้ครับน้องผู้ใหญ่ครับ
ครับผมเอา
รีบๆมาตกกันนะครับ
โอเคครับ